กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto อินดี้X2 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีกันนะครับผมอ่าเงินฟรีมาจากไหนนะครับ เป็นเงินเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็อ่าเหรียญคริปโตนะครับผมสามารถรับสูงสุดมูลค่าสูงสุดนะอยู่ที่ หมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลยนะ หมื่น ดอลลาร์ก็คูณไปนะครับ สามสิบ กว่าบาทนะต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับ รับสูงสุดอยู่ที่ หมื่น เลยนะครับ ถ้าใครโชคดีเนาะ ขั้นต่ำเนี่ยจะได้ ห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับผมแค่เปิดกล่องตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนว่ากล่องตรงนี้มันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นกิจกรรมของเขาเนาะก็คือเราเนี่ย เอาลิงก์ตรงเนี้ยไปเชิญเพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเนาะก็ลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ ใต้คลิป แล้วก็ใต้คอมเมนต์เนาะใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะ ต้องเป็นผู้ใช้ใหม่ถึงจะเล่น กิจกรรมตรงนี้ได้เนาะก็ให้เราไปสมัครกันที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเนาะ เวลาที่เราสมัครเข้ามาเนี่ยเราจะมีกล่องตรงนี้ให้เราเปิดเนาะ ก็โอเค ให้เราไปกดสมัครกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ สมัครเข้าใช้งานกันว่ามันทำยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่กดลิงก์เข้ามานะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ช่องแรกเราก็กรอกอีเมลของเราเนาะส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้ามาที่ตรงนี้นะ มันจะมีจุดเล็กๆสาม เป็นจุดลูกศรตรงนี้นะครับผมให้เรากดคลิกเข้ามามันก็จะขึ้นรหัสแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ทีนี้ให้เรากรอก อีเมลของเรานะครับ เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าสมัครนะครับ จากนั้นจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา โอเคนะครับ ให้เราคลิกไปทีละอย่างนะครับผมอ่า ก็นะครับ อันแรกเนี่ยเขาให้เรากด หนังสือนะครับ ให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะ นี่นะครับ อันแรก อันที่สอง อันที่สามเนาะ อันแรกเรากดไปนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็อันที่สอง อันนี้ อันที่สาม อันนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองเนาะ ก็ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็รอรหัสเขาส่งมายังอีเมลของเรานั่นเองนะครับ ให้เราคลิกไปที่อีเมลนะครับผม แล้วคลิกเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ให้เราทำการเลื่อนขึ้นมา มันจะมีรหัสตรงนี้เป็นรหัส ลงทะเบียนยืนยันเนาะ ทีนี้แล้วก็กดกลับออกมา แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ แล้วก็ เอารหัสเนี่ยมาใส่นะครับผม อ่ารหัสมานะครับ เราเอามาทีละตัวนะครับผม สามเก้าสองหกสามหกนะครับ หลังจากที่ใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยสร้างรหัสผ่านที่เป็นรหัสของเราเองนะครับ เราก็สร้างไปเลยเนาะ รหัสเนี่ยต้องมี ตัวอักขระแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับผม ก็หลังจากที่เราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดสมัครเออถัดไปนะครับ รหัสจะมีตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่นะสำหรับภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขแล้วก็อักขระก็คือใส่จุดไปก็ได้นะครับผมทีนี้เรากดถัดไปนะครับ สมัครเสร็จแล้วนะครับผมแค่นี้เองเนาะง่ายๆเลย ทีนี้นะครับผม ทำยังไงเราถึงจะ ได้กล่องนะครับผม ก็นะครับให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาเนาะ ตรงนี้มาที่รูปคนตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดกลับมาแบบนี้นะครับผมมันจะมีให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแอปนะครับ นี่เลยแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปมานะครับ คลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดแอปนะครับ นี้ดาวน์โหลดไม่ได้เพราะว่าผมดาวน์โหลดมาแล้วนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับถ้าเรา ดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับให้เราคลิกไปที่แอป โอ เค เอ็กซ์ เลยนะครับผม แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับด้วยอีเมลของเราแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้เนาะ แล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้เนาะเราก็จะได้เปิดกล่องตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ย เติมเงินเข้ามานะครับผมหรือว่าเราเชิญเพื่อนไปแล้วเพื่อนเนี่ย ไปเติมเงินเข้ามาซื้อคริปโตนะครับผมทีนี้เรามาอ่านดู รายละเอียดนิดนึงนะครับ นะครับสูงสุดนะครับมูลค่า จะมีตั้งแต่ห้าสิบดอลลาร์นะครับผมอ่า เชิญเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปนะครับและลงทะเบียนด้วยลิงก์ของคุณนะครับสองหาก ต้องการรับรางวัลมากขึ้นให้พวกเขา ซื้อหรือฝากเหรียญก็คือถ้าเพื่อนเราฝากเข้ามาห้าสิบดอลลาร์นะครับ เพื่อนกับเราเนี่ยเราจะได้กล่องนั่นเองเนาะก็จะได้เปิดกล่องเนี่ยก็คือคูณสองเลยนะสมมติว่าเพื่อนฝากเข้ามาหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบดอลลาร์เพื่อนก็ อาจจะได้รับสูงสุดที่ร้อยดอลลาร์เลยนะครับแล้วก็จะเป็นคริปโตต่างๆนะ บางทีเราอาจจะได้อ่ะ บิตคอยหรือว่า Ethereum นะถ้าเราได้บิตคอยสมมติว่าเราได้สักครึ่งหนึ่งของบิตคอยเนี่ยเราก็ได้ประมาณหมื่นกว่าดอลลาร์แล้วนะครับผมแต่ถ้าเราได้หนึ่งบิตคอยนะครับเราก็จะได้สองหมื่น อ่าสองหมื่นสาม สามพันดอลลาร์นะครับผมก็คิดเป็นเงินก็น่าจะ หกถึงเจ็ดแสนบาทเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกล่องปริศนาตรงนี้นะครับที่เราจะได้ คริปโตสูงสุด หนึ่งหมื่น นะครับ เขาจำกัดแค่ หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งคนนะสูงสุดเนาะก็มาลุ้นตรงนี้เอา อันนี้ผมเปิดไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่มีกล่องนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เชิญเพื่อนนั่นเองเนาะวิธีการเชิญเพื่อนไม่ยากนะครับ เอาลิงก์ตรงนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็เอารหัสผ่านให้เขากรอกนะครับ เมื่อเพื่อนของเรากดที่ลิงก์เนี่ยมันจะมีรหัสขึ้นอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็กดแชร์ไป ต่างๆให้เพื่อนเราสมัครต่อจากลิงก์ของเรานั่นเองเนาะทีนี้ ถ้าเราอยากจะซื้อเหรียญอะไรก็ได้ในแอปเนี่ยเราก็มา ที่หน้าเทรดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาเลือกซื้อมาเลือกเทรดได้ซื้อคริปโตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนผมก็ซื้อไว้อ่าไม่ว่าจะเป็น baby dot coin แล้วก็ ซิบะอินุกนะครับผมก็ทำการซื้อเอาไว้เนาะตอนนี้ก็ราคาร่วงลงอยู่นะครับผมก็ซื้อไว้เนาะใครที่อยากจะซื้อเอาไว้ติด ติดไว้บ้างเนาะเผื่อเหรียญมันขึ้นเนาะอาจจะบวกเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ อ่านี่ผมก็ซื้อไว้เนาะซื้อไว้นานแล้วแหละแต่ตอนนี้ราคามันลงอยู่นะครับผมเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครที่อยากจะสมัครแอปเทรดคริปโตหรือว่าซื้อคริปโตเก็บเอาไว้นะครับผมก็แนะนำเลยนะ โอ เค เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็วิธีการสมัครก็อย่าลืมยืนยันตัวตนด้วยนะครับผมสมัครไม่ยากนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะแล้วใครอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ